สวัสดีครับขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม
ครับ ได้ครับ
เอาเป็นไงบ้าง
ก็ดีครับ
พอเราพ่ายไปอย่างนี้รู้สึกไง
ก็แพ้ครับต่อยพูดไม่ออกเหมือนกันพี่
พอใจไหมกับการที่ตัดสินมันยกยกอะครับ ยกหนึ่งตัดสินคะแนน ยกสองตัดสินคะแนนมันยกยกไป แล้วรู้สึกไง
ต่อย ก็โอเคอยู่ครับ
ผมก็มันก็โอเคในระดับหนึ่งนะ
อ่าพอใจไหมครับกับผลงานอ่า
แล้ว
ไม่เท่าไหร่ครับ ฟอร์มการชกต่อย
น้ำหนักนี้เป็นไงบ้าง
ก็ใหญ่ไปครับ
แล้วน้ำหนักน้ำหนักไหนอะที่เก่งของของเราเรา
ร้อยยี่สิบสองครับ
เรายี่สิบสอง
แล้วคิดว่าเราต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไขลูกไหนบ้างครับ
ก็เยอะเลยครับครับผมก็ต้องกลับไปไปปรับปรุงแก้ไขเยอะอยู่ครับ
อาวุธไหนของคู่ต่อสู้เราอะที่ทำให้เรากดดันมีไหม
มันไม่มีครับ
ไม่มี
มีมีลูกผมเดินเข้าหาน่ะกดดันมากเลย
เรากดดันเขาหรือเขากดดันเรา
กดดันตัวเอง
เรา
เดินไม่เป็นเลย
กดดันตัวเองมานะครับนี่ครับมาไปครับบนเวทีก็สู้เกือบตายครับพอลงมาก็พี่น้องกันเหมือนเดิมครับเอาละครับพอถึงสุดแล้วเราอยากขอโทษใครบ้าง
ใช่ ก็ขอโทษแฟนมวยทุกคนครับ ขอโทษในหัว ก็เต็มที่แล้วครับ
อยาก
ผมไฟต์หน้าจะปรับปรุงแก้ไขแล้วจะนำมาทำให้ดีที่สุดครับผม
ครับอยากแก้ไหมอ่ะ
เวทเท่าได้อยู่ครับ ถ้าถ้าเวทเท่าร้อยยี่สิบสองได้ครับ
ไว้เท่าโอเคแล้วก็เก่งเท่าไหร่เลยยี่สิบสอง
ร้อยยี่สิบสอง
ตัวเก่งเลยของเรา
อันนี้เวทเท่ากันไหม
อันนี้ผมต่อเวทให้เขาปอนด์หนึ่ง
อ๋อต่อเวทปอนด์หนึ่ง
เอาละครับไปกำลังใจให้สู้ต่อไปครับผมเดี๋ยวไปชนะครับ